เอาอันไหนครับเอาอันไหนเอาอันไหน
อะไร โอเค Central at CentralWorld นะครับ พร้อมไหมครับ หนึ่ง สองสาม Central at CentralWorld เย้ น่ารักมากขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยครับโอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันจะได้ทำตัวถูกนะฮะมาโอกาสนี้แล้วนะฮะอยากจะให้ทั้งสองคนนะครับ อะไรนะฮะ อ่ะเก็บภาพกันก่อนเก็บภาพกันก่อน
อะไรนะฮะ
กอดหน่อย เออ ดีนะบอกกอดหน่อย อะไร ด้านนี้ด้วยครับ ด้านบนด้วยครับ <laughs> โอเคยังฮะ และในโอกาสพิเศษแบบนี้นะฮะเซนได้